สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่31ตุลาคม2566พี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสิ้นเดือนนะพี่น้องเนาะกะพี่แฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามผู้ใดพอมีเงินพอซื้องัวไว้เลี้ยงช่วงนี้เหมาะเลยพี่น้องเนาะราคางัวพอดีพอดีสิซื้อไว้เลี้ยง เลี้ยงใส่เฟืองใหม่เนี่ยพี่น้องเนาะราคามันถูกอยู่พี่น้องครับกำลังขยับแล้วพี่น้องฟ้าวซื้อกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าเลยระยะเวลานี้ไปก็ คิดว่าขึ้นนะพี่น้องราคางัวจะขยับขึ้นกับฟ้าวซื้อไว้ซะพี่น้องเนาะช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับเอางัวเข้าคอกเข้าฟาร์มแล้วพี่น้องก็ ฝากพี่ฝากน้องแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามในบ้านสว่างวัวงามสิพาพี่พาน้องออกชมงัวไปไล่โตไปพี่น้องตามแต่ที่นายฮ้อยเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะลางคนเพิ่นก็สะดวกให้ข้อมูลลางคนเพิ่นก็บ่สะดวกก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็สิพยายามล่ะถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ให้ได้หลายที่สุดเนาะพี่น้องเนาะรับชมให้ได้หลายที่สุด มีทุกสายเด้อพี่น้องสายเนื้อสายเลี้ยง งัวขุน มีเบิดทุกสายพี่น้อง มาชม ขออนุญาตครับผมแม่ลูกกันอยู่บ่ครับนี่ แม่ลูกกันแม่สีเทาลูกสีออกกาบไหลสีนวลๆพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่คือโคมนี่25พี่น้องงัว2โต25ลูกชายงามเนาะนี่แม่เพิ่นสายเทาแต่ว่าลูกชายออกสีนวลๆแล้วพี่น้อง25เพิ่นเปิดไปเพิ่นมาจากไสพอ มหาชนะชัยพี่น้องเพิ่นได้มาจากมหาชนะชัยแม่บักใหญ่แม่สายเทาแต่ว่าลูกออกงามแล้ว25เพิ่นเปิดไว้ งัวโคมนี่พี่น้อง อ่ะ เพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่นะครับโอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเด้พี่น้องเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นมาจากมหาชนะชัยเนาะเบิ่งราคางัว2โต25พี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆมานครับผม อย่างต่อพี่น้อง เพิ่นกำลังเบิ่งทางพี่น้องโอ้ มาเบิ่งสโลเล่ ขออนุญาตครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
แม่สาวเนาะ
แม่สาวแขวซีครับผม
แคลซีพร้อมผสมแคลซีแล้วพี่น้องโอ้ย
พร้อมผสมแล้วครับบ่ทันผ่าน
ผสมแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจ
บ่ทันผ่าน
บ่ทันได้ผ่านพี่น้องโตยาวอาลาดสีดีพี่น้องแข้งขาดีดีแข้งขาใหญ่พี่น้อง
ครับ
ต้นโตยาวน้ำไตกระชับเขาเอิ้นน้ำไตกระชับถึงหน้าถึงหลังพี่น้องนี่หน้าตาเพิ่นโบดเต็มพิกัด สายพัฒนาพี่น้องสี่เหลี่ยมโตเหลี่ยมจัดเลยพี่น้องหางยาวเกือบลากดินพี่น้องเบิ่งหางหางเกือบลากดินเครื่องดำ สูง150ได้ความสูงเพิ่นประมาณยาวเนาะ
ครับ
ยาวจุดเด่นคือยาวเลยพี่น้องแม่พันธุ์เลยแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เพิ่นเปิดไว้เท่าใด
ผมเปิดไป35ครับ
35ดิพี่น้อง
35,000ต่อได้
35,000ต่อรองได้เพิ่นว่าอุ้ยงามเด้พี่น้อง
ครับแห้ง ยิ่งต่อยิ่งลด
ยิ่งต่อยิ่งลดต่อเบิดมือลดให้เบิดมือ
มัดมือ
<laughs> โอเคเลยครับ
ครับผม
ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
081ครับ
081
967
967
1392
1392เพิ่นมาจากไสเหรอ
พ่อเจริญคำเขื่อนแก้วครับ
พ่อเจริญคำเขื่อนแก้วยโสธรพี่น้อง
ใช่เคยงาม
35เนาะ
ครับ
เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ้าวมันหมานเด้อขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับครับ
มาเบิ่งมาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะครับผม อันแม่สาวเด้เนาะครับนอนนี่เนาะ แม่สาวสีแดงจึ้งครึ่งสีงามเขานี่ธรรมชาติเนาะเขาธรรมชาติหน้าโบสเต็มพิกัดพี่น้องสีแดงจึ้งครึ่งเขาเอิ้นสีแดงเต็มพิกัดเลยเครื่องดำหางยาวพี่น้อง แข้งขาดีเบิดน้ำไตดีพี่น้องยาวอาลาดรับประกันทุกอย่างเพิ่นว่าบ่ทันทองเท่านั้นล่ะเนาะพอยังเป็นแม่สาวอยู่ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิด33ครับ
33เพิ่นเปิดไว้พี่น้องในราคาแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายพัฒนาดิพี่น้องนี่สายพัฒนาแล้วลูกพ่อดังแน่นอนเนาะเบิ่งต้นโตเพิ่นก็ได้เบิ่งแข้งขาดีเพิ่นมาจากไส
ราศีครับ
ราศีสไลด์สีเกียรติเท่านี้เนาะ33นี่พี่น้องราคาแม่พันธุ์ตัวนี้ เบิ่งสีเนาะงามดี สูง140ได้ความสูงเพิ่นประมาณถ่ายเพิ่นเนาะนี่เรื่องหน้าตาเพิ่นพี่น้องสีสันเพิ่นงามเชื่องเชื่องหูเครื่องดำเต็มพิกัดเลยพี่น้องโอเค33เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับมัน
อ้าวเบอร์โทรผู้ไปตามหมอนั่นเด้อ
โอเคเนาะมาน้ำกันเนาะโอ้อีกแม่หนึ่งพี่น้องอันแม่นี่สีออกกาบไรแน่ เครื่องดำ น้ำไตดีผิวหนังดีพี่น้องแต่ว่าสีออกนวลๆแน่สีออกบ่เข้มปานใดแต่ว่าหนังดีล่ะ หนังดีพี่น้องเขาแต่งบ่ลูก เขานี่น่าจะแต่งมาเนาะงามอยู่งามแล้วพี่น้องเพิ่นแต่งโตมาเรียบร้อยท้ายสูง135ได้โอ้เบิ่งหนังเพิ่นพี่น้องเหลื่อมยุบๆเลยแล้วใส่แดดเท่าได้แห้งเหลื่อมเปิดเท่าใดลูกแม่นี่
27,000ครับ
27ได้พี่น้อง27 33 สองแม่สาว ขออนุญาตเบอร์โทร
063
063 469 2709เพิ่นได้มาสองแม่สาวงามๆพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้33 29เพิ่นเปิดไว้งามดีตัวนี้งามพี่น้องหนังดีผิวดีพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม ต่อรองได้ลดได้ทุกตัวเพิ่นว่าโอเคเลยขอบคุณหลายๆเด้อมันหมาเด้อครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งอีกโซนหนึ่ง อันนี้โซนงัวเลี้ยงนี่พี่น้องผู้ใดสนใจงัวเลี้ยงทางนี่หลายพี่น้อง อ่ะเบิ่ง ช่วงนี้เป็นช่วง ตลาดกำลังจะว่ายพี่น้องสายเข้ามาแน่นะยังมีช่องว่างพอให้เห็นอยู่พี่น้องเนาะมาขออนุญาตทางพี่เพิ่นสะดวกบ่เนาะ ขออนุญาตครับ มาเบิ่งสองแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องอันนี้สีแดงไม่ขี้นู่นเนาะเขาเอิ้นเนาะ
แม่น
สีแดงจึ้งครึ่งพี่น้องเขาแต่งมาเรียบร้อยใส่เข้าใส่เมาใส่ขุม งามพี่น้องสวยน้ำไตดีน้ำไตดีพี่น้องแข้งขาดี เล็บนางฟ้าเขาเอิ้นเล็บจิกดีพี่น้องเลี่ยมโตจัดลูกพ่อดังแหละเขาเอิ้นเนาะลูกพ่อดังลูกพ่อสายพัฒนาพี่น้องตัวนี้สายพัฒนาสีแดงดีเครื่องดำหางงาม สูง135ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องประมาณเอาแต่ว่าแดงนี่สุดยอดแล้วเนาะแดงจัดเลย
แดงบ่มี
ลูกพ่อใดหูพ่อเพิ่นบ่
มีแต่มันลืมเอาใบมานำ
แต่ว่าลูกพ่อดังแหละเนาะลูกพ่อดังแน่นอน
เออแม่สมหลอดล่ะ
สมหลอดนี่เปิดเท่าใดบันตัวนี้
37,000
37เพิ่นเปิดไว้ในราคาแม่พันธุ์พี่น้อง37เพิ่นเปิดไว้พี่น้องมาเบิ่งแม่สาวหน่อยลงมาอีกนิดนึงตัวนี้เปิดเท่าใดตัวหน่อยนี่ 17,500 17,500แม่สาวหน่อยแต่ว่าบ่อนขี้ลายเด้พี่น้องงามเด้เลี่ยมโตก็ดีคือกันแต่ว่าหน่อยเท่านั้นล่ะพี่น้องยังหน่อยอยู่นี่เลี่ยมโตดีเด้พี่น้อง นี่ก็สายพัฒนาเขาบ่ได้แต่งตัวนี้ 17,500 เนาะ 17,500 ต้นโตดีคือกันพี่น้องแต่ว่ามันหน่อยต้นนั้นใหญ่ขึ้นมาแน่ โอเคเลยสองแม่สาวหน่อยเพิ่นได้มาเพิ่นได้มาจากไสฮึ
มาจากอำเภอตะการอุบล
โอ้ตะการอุบลราชธานีบ้านน้ำค่ำพุ่นบ่
แม่นจ้ะบ้านใหม่เจริญ
โอ้บ้านไม้เจริญบ้านไม้เจริญพี่น้องทางมาพนา อ่ะ <laughs> บ้านเดียวกันเบิดเพิ่นว่า แต่ว่าคอกงัวหลายๆเด้เนาะคอกงัวหลายเด้แถวนั้น ผ่านถ้าจะไปจากข้างนี้ก็ผ่านพนาก็ไปตะการเส้นนั้น
แม่น จ้ะแม่น
เอาเช่เอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
080
080
440
440
7308
7308พี่น้องตัวนี้39ตัวนั้น 17,500 เนาะ
37
โอ้37เนี่ยไปเพิ่มให้เพิ่นเห็นมันงาม 37 กับ 17,500 เพิ่นเปิดไว้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผมเคยไปอยู่ทางนั้นจึงว่าหู อยู่อำเภอตะการ 7-8 ปีครับผมอ่ะหูเบิดเส้นทางนั้น อยู่บ้านโคกใหญ่มันสนไปทางสีเมืองใหม่
โอ้
สนทางโคกใหญ่โคกจานกุศกรนะครับทางนั้น ครับผมอันนี้มาทางพนาเนาะมันคนละเส้นคนละทางอ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งว่า
ต้องเลยไปอีกไกล
แมนเลยออกไปเลยตะการไป อ่ะ งัวงามหลายมาจากทางผุนหลายเด้เนาะงัวงามหลาย งัวงามหลายหลาย ลูกลาได้จังได้มามื้อนี้
โอ๊ยมาเล่มากค่ะ
ได้เล่อันลูกแม่นลูกเพิ่นอยู่บ่นอนโอ้บ่มาเบิ่งลูก
แม่
แม่สายเล่ลูกกะเล่พี่น้องมาเบิ่งสายเล่เด้พี่น้องนี่ ลูกแม่เด้เนาะ ลูกแม่พี่น้องอีหล่า อ้าวรบกวนเด้ออีหล่าเด้อ <laughs> โอ้ยต้นโตดีเด้พี่น้องต้นโตงามๆสายเล่พี่น้องนี่ แม่พันธุ์สายเล่ได้เลยน้อยๆนี่พี่น้องนี่เนื้อหนังดีต้นโตดีแม่เพิ่น เล่เนี่ยแต่ว่าตัวนี้เล่เต็มพิกัดเลยพี่น้องเล่ 100% ตัวนี้พี่น้อง แม่สีขาวๆท้องอ่างลางใจลูกดีนั่นเล่ไปแล้วพี่น้อง แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ลูก
29,000ค่ะ
29,000 สองตัวสายเล่ 29,000 นี่พี่น้องท้องอ่างลางท้องใหญ่คัก
แม่กะสมได้2 เดือน
โอ้แม่ผสมสายใดไว้บัดนี้
โอ้ยบ่ได้เอาใบมาเลื่อน
เล่อยู่บ่หรือบามัน
โอ้ย
มีใบมีหลอดเนาะผสมพอหลอดอันนี้เล่เด้พี่น้องแม่สาวเล่แม่สาวหน่อยเล่นี่แม่เพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่น29 29 สองตัว ในท้องอีก3หัวใจเศร้าเก่าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไส
อันนี้บ้านเดียวกัน
โอ้บ้านเดียวกันบ้านใหม่เจริญแม่นเนาะบ้านใหม่หยังก่อนล่ะ
ค่ะบ้านใหม่เจริญ
ไม่เจริญเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
062
062
135
135
7534
7534พี่น้องเพิ่นมาจากบ้านใหม่เจริญ อำเภอตะการพืชผลบุรีราชธานีแม่ลูกสายเล่ ในท้องก็มีแล้ว3หัวใจ29บ่
ค่ะ
29เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม เบิ่งบรรยากาศน้ำพี่น้องอู้ยหลายพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายงัวทางพี่น้อง หลายพี่น้องอ่ะบ้านสมหวังงัวงามผ้าเลาะผ้าชมไปตามแต่เป็นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะอย่างต่อมาเบิ่งแม่ลูกคู่นี้อีกเพิ่นสิสะดวกบ่น้อมื้อนี้ ขออนุญาตลูกสะดวกบ่น้อลูก อ้าวแม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกค่ะ
ลูกหยังฮึ
ลูกผู้
ลูกผู้พี่น้องลูกเพิ่นสีแดงจัดๆให้เพิ่นนอนพักผ่อน <laughs> นี่กำลังนอนเคี้ยวเอื้องได้กินนมแม่แล้วสำบายเพิ่นว่านอนเลยนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นแม่บักใหญ่พี่น้องท้ายสูง145ได้แม่ใหญ่เด้พี่น้องแม่พันธุ์ใหญ่ แม่สายใหญ่สายไทยใหญ่อันลูกชายเพิ่นสายพัฒนาแต่ว่าเป็นลูกผู้พี่น้องอ้าวนอนเคี้ยวเอื้องอยู่เปิดเท่าไหร่ลูกคมนี่
เปิดไว้30,000ค่ะ ต่อรองได้
30,000ต่อรองได้ สองตัวได้พี่น้อง30,000บักผู้น้อยกับแม่พันธุ์บักใหญ่30,000เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้อีก มาจะใส่ลูก
มาแต่มหาชนะชัย
มหาชนะชัย ยโสธรเฮาแม่ลูกลูกผู้30,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
093
093
775
775
5098
5098ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อลูก อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำ คือคักอยู่พี่น้องเบิ่งสายบ้านๆเฮาทางพี่น้องงัวบ้านๆหลายเด้อพี่น้องอ่ะงัวบ้านเฮาเพิ่นกำลังต่อรองกัน งัวบ้านนี่แฟนคลับแฟนเพจ คอมเมนต์มาอยากเบิ่งหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นกำลังต่อรองอยู่ อ่ะเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่น เพิ่นกำลังต่อรองน่าจะได้กันล่ะพี่น้องอ่ะอย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่งัวบ้านอีกพี่น้องงัวบ้านของผู้ใดเนาะนี่งามดีพี่น้อง งัวบ้านเฮา พี่น้องเนาะ ของผู้ใดเนาะพี่น้องงัวบ้านเฮาไทยจีพี่น้องงัวไทยจีของผู้ใดเนาะนี่เนาะ เพิ่นผูกไว้เลยพี่น้องเพิ่นบ่สะดวกให้ข้อมูลเพิ่นผูกไว้ที่จริงอยากถ่ายทำอยู่แต่ว่าเพิ่นผูกไว้พี่น้องเพิ่นน่ะ งามดีอ่ะ ได้มาอยู่บ่ครับมื้อนี้
นี่ครับ
โอ้แม่บักใหญ่นี่
โคมนี่ก็โคมใหญ่นี่โคมใหญ่ก็แม่น้อย
เอ้า มาเบิ่งโคมใหญ่ๆนี่สนใจตัวนี้กำลังหาเจ้าของอยู่
ครับผม
โคมบักใหญ่นี่พี่น้อง
โคมใหญ่แม่ก็สงสัยท้อง
อุ้ยไว้บ่ต้องสงสัยเบิ่งที่ละพี่น้องพูดอ่ะบ่ต้องสงสัยกันลูกซ้ำนี่แล้วงัวแนวนี่พี่น้องท้องอ่างลางเลยพี่น้องนี่
บ้านที่ท้องอะไร
แม่บักใหญ่เพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> ไทยจี้พี่น้อง อันออกลูกแล้วจึงฮู้ว่าท้องเนาะเดี๋ยวนี้ยังเบิ่งกับฮู้อยู่ดอกว่ามันใหญ่แล้วท้องบักใหญ่นี่ลูกสาวบ่
ครับลูกสาว
ป้าลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามเด้พี่น้องนี่โคมใหญ่ๆเปิดเท่าไหร่ครับนี่ เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไว้22,000ครับ
อู้ 22,000 22,000 2ตัวไปรุ่นเอาในทองอีกได้พี่น้อง22,000นี่ลูกสาวงามพี่น้อง
ลูกแม่ครับลูกแดงงาม
ลูกแม่ลูกแดงงามแล้วแต่ว่าแม่เพิ่นพี่น้องนี่อุ้ยพี่น้องนี่แฟนคลับแฟนเพจ บอกเลยว่าไทยแน่ไทยจีเฮาว่าซั่นเพิ่นสนใจหลายที่พี่น้อง22เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ครับเปิดไว้22 ครับ
อ่ะมาเบิ่งแม่บางใหญ่อีกบาดนี่นี่บ่
ครับผมแม่ผมเปิดไว้30,000ครับนี่
แม่ใหญ่ 30,000
แม่แยกลูก
แม่แยกลูกมา30,000สายหูพี่น้องบุ้ยหัวสายหู เบิ่งพี่น้องสายหู30,000เพิ่นเปิดไว้เอาไปใส่พอดังๆนี่คือแม่พันธุ์แหละพี่น้องแม่พันธุ์บักใหญ่30,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ครับผม095 147
095 147
6727ครับ
6727เพิ่นมาจากไส
ห้อยคำปาติวครับ
ห้อยข้ามปลาติวพี่น้องเพิ่นได้มาสองสายเลยสายหูบักใหญ่
ไหลน้อยอีหลี
33 กับสาย ไทยขี้เรา22เพิ่นเปิดไว้ <laughs> เพิ่นเอามาสุดกูกันเลยอ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อ โอเคครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้อง ขออนุญาตคนทางพี่ ไปแน่ลูกไปแน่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 โอ้บ่ยอมไม่ไปอ่ะย่างไปทางใหม่อ่ะหลายที่พี่น้องงัวมื้อนี้หลายเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว อุ้ยมาเบิ่งหอยนายได้มามื้อนี้พี่น้องหอยนายได้มาสองแม่บักใหญ่เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เพิ่นกำลังโสกันอยู่ ขออนุญาตหอยนาย
ครับ
ได้มาสองแม่เด้เนาะ
ครับ
อ้าวเบิ่งสองแม่ของหอยนายพี่น้อง
เมียนี่ขายไปละ
อันนี้ เว้ยขายล่ะ
ยังแม่นั่น
ยังแม่เดียวเนาะแม่นี่สีแดงจัดจ้าน คือบ่ได้ขายแม่นี่ก่อนคืองามเด้ <laughs> ขายนี่งามเนาะแม่นี่งามกว่าเด้พี่น้องต้นโตดีดีสีสันดี ต้นโตหนาตึดเลยพี่น้องบ่ทันทองตัว บ่ทันทองเนาะ เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้
30,000
30,000นี่พี่น้องแข้งขาดีต้นโตดีสีแดงจัดจ้าน เบิ่งแต่ทั้งหน้าตะนอกดีผมเบิ่งหลังมาแล้วล่ะมึงหันท้ายหลังมาแล้ว หลักทายของหอยนายมาแล้ว30,000เพิ่นเปิดไว้แม่นี่พี่น้องหนังดีเนื้อดีต้นโตดีพี่น้องเต็มมื่นตึดเลยสีก็ดี 30,000เพิ่นเปิดไว้อันตะวันตัวนี้ขายไปเท่าไหร่นี่
ผมขายไป19,000ครับตัวนี้
อุ้ย อีหลีบ่
นี่ดี
โอ้ยก็ย้อนได้ขาย <laughs> 19,000ว่าซั่นหอยนายหมานแล้วตัวหนึงผู้ใดสนใจกระเป๋าโทรมาพี่น้อง30,000เพิ่นเปิดไว้แต่ว่าต้นโตดีพี่น้องตัวนี้หนาดี หางดีเครื่องดีผมถ่ายมาแล้วทั้งหลังอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยนาย
086
086
152
152
52 62
52 62พี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้อง30,000ต่อรองได้หลายเบิ่งตัวอย่างตัวนี้บ่ถึง 20,000 เพิ่นเปิดตัวนี้ 30,000 ขายก็สิ 20,000 กว่า <laughs> เนาะหอยนายเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ครับ
ครับผมย่างต่อพี่น้อง อุ้ยราคางัวพอพันธุ์บักใหญ่พี่น้อง <laughs> เพิ่นจูงไปแล้วมันคือใหญ่คักแท้ป๊าดโธ่ เพิ่นปลดระวางแล้วบ่มันคือใหญ่คักแท้เนี่ย ห้อยสังมาอยู่บ่มื้อนี้ ย่างต่อพี่น้องมาอีกทางหนึ่งพี่น้อง
ผมก็จะว่าง5,000 6,000เลย ใส่หม้อบ่หยังวะ แต่ว่ากัน500
เบิ่งบรรยากาศอีกโซนหนึ่งพี่น้องอ้าวสิพาพี่น้องไปอีกโซนหนึ่งพี่น้อง หัวแม่สาวนี่ของผู้ใดเนาะพี่น้องงามงามพี่น้อง ต้นโตดีหนังหนาดีของผู้ใดเนาะนี่ ของห้อยบ่ครับนี่ บ่แม่นบ่ของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้เนาะ โอ้เขาเจ้านั่งอยู่ <laughs> เพิ่นเอาเจ้ามาขายอยู่แต่ว่าเขาเจ้าผูกไว้แต่ว่างามดีแม่สาวตัวนี้ งามดีอ่ะพาพี่น้องย่างต่อของห้อยได้มาอยู่บ่
ขายหมดแล้วครับขาย
โอ้ขายเบิดละมาแล้วติคันซั่น โอ้ดีๆมาแล้ว อ่ะ มาอีกโซนหนึ่งพี่น้องแต่ว่าโซนนี้ ส่วนใหญ่บ่ฮู้เพิ่นสะดวกให้ข้อมูลบ่เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ สีเทานี่ของห้อยนี่บ่พี่น้อง งามดี งัวเทาผู้ใดเนาะครับนี่ แม่นบ่
ครับผม
ขออนุญาตด้วยครับผมเบิ่งมาเบิ่งงัวเทาพี่น้อง
ครับผม
สีงามสีเทางามเด้พี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตสายเทาเทาอีหลีเด้พี่น้องบ่เทาซ้ำหนึ่งเด้พี่น้อง เทาอีหลีสีมุมๆเทาๆ แม่แยกลูกเนาะ
ครับผม
แม่แยกลูกมาพี่น้องท้องแล้วเอ้า
ท้องครับท้อง4 เดือนครับ
โอ้ท้อง4 เดือนเลยพี่น้องนี่ราคานี่ มุมๆแนวนี้ราคาแนวนี้ถ้าใส่พอแดงแดงจึงครึ่งเด้พี่น้องโบดเต็มพิกัดเขาเอิ้นเปิดเท่าไหร่ฮึ
ค่าเปิดไว้ เปิดไว้29,500ครับ
พี่น้อง29,500ราคาทองนี่พี่น้อง ทับไว้บ่
ครับบัก31ครับ
โอ้ใส่ KF31 ไว้พี่น้องใส่มีใบมีหลอดเอกสารครบ
ครับผมใบหลอดครบครับ
เอกสารครบเลย31 KF31 3-4 เดือนแล้วเนาะ
ครับผม4 เดือนครับ
โอ้ 4 เดือนแล้วพี่น้องนี่สายเท่าพอลูกออกมานี่พ่อแดงนี่แดงจึงๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งเครื่องเพิ่นหางเพิ่นพี่น้อง
ครับมีแต่ตัวแดงๆครับ
สุดยอดน้ำไตดีเลย เท่าไหร่ก็
29,500ครับ
29,500บ่พอ 30,000 พี่น้องต่อรองได้อีกเพิ่นว่าเพิ่นมาจากไสลูก
ต่อรองได้ครับ อาสามารถครับ
อาสามารถร้อยเอ็ดเนาะโอ้สายอาจสามารถร้อยเอ็ดเฮานี่ต้นอันเหี่ยวล่ะได้คักๆมันสีงามเด้พี่น้องเบิ่งโตจริงแล้วสีงามพี่น้องสีเทางามบ่แม่นเทาขาวเทาอีหลีเนาะ พอลูกใส่พ่อแดงนี่ลูกมาแดงจริง KF31 ในท้องเพิ่น4 เดือนแล้วราคาพี่น้อง 29,500 เพิ่นเปิดไว้ราคาพอต่อรองขออนุญาตเบอร์โทรครับ
0933
0933
736
736
702ครับ
702ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้งามอีหลีของเพิ่นพี่น้องต้นโตดีง่าวดีแม่พันธุ์นี่สุดยอดเลยเลี่ยมโตจัดเลยอ้าวขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม
ครับ ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ
ว่าลูกแรกอยู่เนาะ
ครับผม
โอ้ลูกแรกอยู่พี่น้องสุดยอดสุดยอด
ก้มกูสู้กูสู้
<laughs> ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะครับผม ได้มาสองสายสายเท่ากับสายแดงเนาะ
ใช่ครับ
สองตัวนี่บ่
อันนี้ตัวนี้มันตั้งหากของแม่สาว
แม่นบ่ โอ้แม่สาว
28,000
28,000 บาทแม่สาวนี่28,000พี่น้องเบิ่งแข้งขาขาใหญ่ต้นโตดีพี่น้องต้นโตดีดีเขาธรรมชาติเนาะเขาธรรมชาติเบิ่งน้ำไตดีพี่น้องแข้งขาดี ซับ8เพิ่นเปิดไว้พี่น้องบู๊ยราคางัวเป็นตะซื้อไปเลี้ยงช่วงนี้ราคางัวพอเลี้ยงพี่น้องใส่เขาเฟื่องไม้นี่เนาะเขาไม้เฟื่องไม้นี่พี่น้อง เอาไปเลี้ยงเป็นตาเอาไปเลี้ยงแห้งพี่น้องราคางัวพอเลี้ยง ขาวๆแล้วบาดนี้
ขาวเนี่ยมันเป็นแม่ลูกแม่ม่าน
นั่นบ่ลูกเพิ่น
นี่ลูก
โอ
ตัวนี้แม่ม่านสิออกแล้ว
้ แม่หรือผู้ลูกเพิ่น
ตัวแม่
โอ้ลูกแม่พี่น้องลูกแดง
45,000
เดี๋ยวขออนุญาตทางนี้โอ้แม่กะม่านแล้ว45อันนี้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวใหญ่เด้พี่น้อง แม่กะท้องแล้วเด้พี่น้อง45เพิ่นเปิดไว้นี่ท้องบักใหญ่พี่น้อง45เด้พี่น้อง พูดน่ะแม่บักใหญ่พี่น้องท้องบักใหญ่สายเท่า นั่นลูกสาวเพิ่นสาวแดงเด้พี่น้องลูกสาวสีแดง ลูกสาวเนี่ยลูกสาวเพิ่นพี่น้อง45เด้พี่น้อง3หัวใจนี่45พี่น้อง3หัวใจ45เพิ่นเปิดไว้กับ28แม่สาวตัวนั้นงามดี เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่อ้อเพิ่นมาจากไส
โอ้ยสมัครงัวห้อยวินล่ะ
โอ้ห้อยวินเพิ่นไปไสล่ะห้อยวิน
เป็นมาหาซื้องัวตึกอยู่
โอ้เพิ่นหาซื้ออันขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับซั่น
เบอร์ไหนบอกเพิ่นกันนะเอาเกี่ยม
ขออนุญาตเบอร์โทร
เอาเกี่ยมเบอร์อะไรวินไหม
084 953
1131
1131ของห้อยวินอาสามาศพี่น้อง
สามารถ
บ่เห็นเพิ่นจักเทื่อมีแตลอหาซื้องัวเพิ่นว่า <laughs> โอเคเลยขอบคุณหลายๆมาครับผมอันนี้มาแทรกนี่ของผู้ใดซะได้
ตั้งหาเจ้าของไฟล่ะ
โอ้ยงามเนาะตัวนี้ก็งามของเพิ่นโอ้ยพี่น้องอ่ะบ้านสมหวังงัวงามพาเลาะชมงัวงามๆที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง ก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นายห้อยเพิ่นมาขออนุญาตอีกเพิ่นสะดวกว่าตัวนี้ถ่ายทำแล้วอ่ะมาเบิ่งอีกทางหนึงพี่น้อง หลายอยู่เด้อพี่น้อง โซนนอกแล้วพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามพามาโซนนอกอ่ะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ ขออนุญาตแฟนคลับแฟนเพจปิดคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ